สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้เป็นคาบที่สองนะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยใบงานที่หนึ่งนะคะ เรื่องโครโมโซม ดี เอ็น เอ และยีนนะคะ ซึ่งคาบก่อนนะคะ คุณครูได้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างยีน ดี เอ็น เอ และโครโมโซมไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาฟังเฉลยกันนะคะ เรามาเริ่มกันจากข้อหนึ่งเลยนะคะ จากภาพ A และภาพ B ที่กำหนดให้จงตอบคำถามต่อไปนี้ คุณครูจะมีภาพมาให้สองภาพนะคะ จะเป็นภาพ A และภาพ B ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถามว่าภาพ A และภาพ B คือภาพอะไร คำตอบที่ได้นะคะ ภาพ A คือโครโมโซมเพศชาย ส่วนภาพ B คือโครโมโซมเพศหญิง แล้วนักเรียนจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าทำไมถึงเป็นโครโมโซมเพศชายและเพศหญิง เราจะสังเกตจากโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะ นักเรียน โครโมโซมร่างกายอย่างที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่หรือ สี่สิบหก แท่งนะคะ จากภาพ A นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าโครโมโซมเนี่ยจะอยู่เป็นคู่ๆนะคะ จะมีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะคะ แสดงว่าโครโมโซมเนี่ย โครโมโซมร่างกายเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คู่นะคะ คือคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ที่เราเรียกว่าออโตโซมนะคะ ส่วนคู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไม่ได้ระบุ ตัวเลขไว้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า มี เอ็กซ์ วาย กำกับอยู่ข้างล่างนะคะ เอ็กซ์ วาย เนี้ยนะคะ จะเป็นโครโมโซมของเพศชายนะคะ ส่วนภาพ B นะคะ จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นก็คือโครโมโซมของเพศหญิง โครโมโซมเพศนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า sex chromosome มาที่ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ A และ B แตกต่างกันอย่างไร เมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไร นั่นก็คือแตกต่างกันที่โครโมโซมเพศนะคะ คู่ที่ ยี่สิบสาม เพศชายจะเป็น เอ็กซ์ วาย ส่วนเพศหญิงจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ข้อที่สอง มนุษย์มีลักษณะโครโมโซมเป็นอย่างไร สองจุดหนึ่ง จำนวนแท่งและคู่ มีทั้งหมด สี่สิบหก แท่งหรือ ยี่สิบสาม คู่ สองจุดสอง นะคะ การจำแนกชนิดโครโมโซมแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ก็จะจำแนกได้เป็นสองประเภทนะคะนักเรียน หนึ่ง ก็คือออโตโซม เป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกาย คือคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง นะคะ สอง จะเป็นโครโมโซมเพศหรือเซ็กโครโมโซม ซึ่งเป็นโครโมโซมที่ทำหน้าที่ควบคุมหรือกำหนดเพศ นั่นคือคู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะ เพศหญิงและเพศชายนะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม เนี่ยแหละค่ะ มาต่อกันด้วยข้อที่สาม ภาพความสัมพันธ์ของแบบจำลองของสารพันธุกรรมของมนุษย์ ดังภาพจงระบุชื่อลักษณะหน้าที่ให้ถูกต้อง แสดงว่านักเรียนจะต้องระบุทั้งหมด สามอย่างนะคะ นั่นก็คือชื่อลักษณะและหน้าที่นะคะ มาเริ่มที่หมายเลขหนึ่งนะคะ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายปาท่องโก๋นะคะ ที่เคยอธิบายไปแล้วนะคะ หมายเลขหนึ่งมีชื่อว่า โครโมโซมนะคะ มีองค์ประกอบเป็นสารเคมีประเภทโปรตีนและกรดนิวคลีอิก ต่อด้วยหมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองคือ จีน จีนคือรหัสหรือชุดข้อมูลทางพันธุกรรมที่กำหนดลักษณะที่แสดงออก ตามด้วยหมายเลขสามคือ ดี เอ็น เอ เป็นกรดนิวคลีอิกที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เดี๋ยวเราไปต่อกันในชั่วโมงที่สาม ชั่วโมงที่สามนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการศึกษาพันธุศาสตร์ของเมนเดล สำหรับคลิปนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ